ผมคิดว่าหลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าวันนี้ก็ขยันแทบตายทำงานหนักมากๆเลย แต่ทำไมนะฮะทำงานหนักขนาดนี้แต่เราก็ยังมีปัญหาทางการเงินอยู่ดีนะครับผมต้องบอกนะครับว่าการที่วันนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาการเงิน หรือยังรู้สึกว่าวันนี้ทำไมปัญหาการเงินมันรุมเร้าเงินไม่พอใช้ไม่มีเงินเก็บหนี้สินรุงรัง ยังมีปัญหาพวกนี้เยอะเหลือเกินเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความขยันอย่างเดียวนะครับและความขยันตั้งใจทำงานของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นสาเหตุหลักๆครับส่วนมากมันมาจากพฤติกรรมการใช้เงินที่ไม่ค่อยจะดีของเราต่างหากนะครับดังนั้นใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับจะชวนทุกคนมาคุยกันครับว่ามีพฤติกรรมการเงินอะไรบ้างที่คอยฉุดรั้งชีวิตของเราอยู่เดี๋ยวเข้าไปฟังในพอดแคสต์ตอนนี้ครับ สวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับพอดแคสต์ด้านการเงินการลงทุนที่จะสรุปเรื่องราวสาระความรู้ด้านการเงินมาให้ทุกคนฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับวันนี้มาเจอกับผมครับวินอิทธิศักดิ์เจอกันได้ทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็นแบบนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนสามารถรับฟัง Wealth Wisdom Podcast ได้บนช่องทาง SoundCloud Spotify หรือว่า Apple Podcast นะครับรวมถึงสามารถรับชมแบบเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับได้ที่ Facebook และ YouTube Guru Living ได้เลยนะครับถ้าท่านรับชมจากช่องทางไหนอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนิดหนึ่งนะครับโอเควันนี้ครับผมจะชวนคุยเรื่องพฤติกรรมการใช้เงินจริงๆก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เราเคยคุยกันมาในพอดแคสต์ตอนก่อนๆหน้านี้แหละนะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเนาะและเรื่องสำคัญแบบนี้บางทีฟังครั้งเดียวมันอาจจะลืมหรือมันอาจจะไม่เข้าหูนะครับผมคิดว่าการเอามาซ้ำการเอามาสรุปให้ฟังอีกครั้งเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะจริงๆวันนี้ผมอยากคุยใน topic ที่หลายคนก็น่าจะมีคำถามอยู่ในใจแหละครับว่าวันนี้ฉันว่าฉันก็ทำงานหนักมากเลยนะแต่ละวันทำงานหนักมากตั้งใจทำงานไม่ได้ทะเลถลายเท่าไหร่เลยแต่ทำไมทำไมนะครับวันนี้ยังไม่ค่อยมีเงินเก็บเงินออมอะทำไมทำไมวันนี้นะครับยังมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่ทำไมปัญหาพวกนี้มันถึงยังพัวพันกับฉันทั้งที่ฉันเนี่ยก็มีความตั้งใจขยันหมั่นเพียรขนาดนี้อย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิปอะครับว่าความขยันอย่างเดียวมันอาจไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าขยันแล้วมันยังเกิดเหตุการณ์หรือเกิดปัญหาพวกนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับมาหา root cause ของมันครับซึ่ง root cause หรือว่าต้นตอของปัญหาเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเกิดจากพฤติกรรมการเงินที่มันไม่ค่อยดีของเรานั่นแหละครับซึ่งวันนี้ผมมีบทความครับซึ่งเขาสรุปเอาเจ็ดพฤติกรรมการเงินที่ไม่ค่อยดีนักของเราเนี่ยมาให้ทุกคนปรับกันนะครับลอง list ดูนะครับว่าข้อไหนใครทำก็ลองไปปรับลองไปเลิกกันนะครับข้อแรกครับก็คือ emotional spending หรือว่าใช้เงินตามอารมณ์นะฮะมนุษย์เราส่วนมากชอบคิดว่าตัวเองเป็นคนมีเหตุผลครับแต่เชื่อไหมครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตมนุษย์รวมถึงผมด้วยนะฮะส่วนมากเราใช้อารมณ์ในการนำทางทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกจะไปหรือไม่ไปเลือกทำหรือไม่ทำกินหรือไม่กินแทบทุกอย่างในชีวิตเราใช้อารมณ์นำเหตุผลทั้งสิ้นดังนั้นจึงไม่แปลกครับว่าเรื่องเงินเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นคนมีเหตุผลฉันเป็นคนที่เป๊ะเรื่องเงินเรื่องทองแต่ในบางจังหวะ ก็มีบ้างแหละนะที่แบบช็อปแก้เครียดสักนิดนึงซื้ออันนี้เพื่อเป็นให้รางวัลตัวเองนิดนึงแบบนี้ผมว่าหลายๆคนก็มีนะครับคำถามคือการใช้เงินตามอารมณ์แบบนี้มันผิดไหมสำหรับผมมันคงไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้เงินตามอารมณ์อย่างเดียวโดยที่ไม่มีการ track record เลยเนี่ยอันนี้ผมว่าเริ่มผิดแล้วนะครับเพราะอะไรครับเรามีแนวโน้มจะใช้จ่ายมากเกินไปโดยเฉพาะในยุคที่มันมีการกระตุ้นให้จับจ่ายใช้สอยเยอะแบบนี้นะครับมีแคมเปญช้อปปิ้งเนาะเจ็ดเดือนเจ็ด แปดเดือนแปด เก้าเดือนเก้ามีทุกเดือนนะครับรวมถึงมี flash sale มีนู่นที่นั่นอีกนะครับมี midnight sale mid year sale end sale อะไรเงี้ยโอ้โหมันเยอะไปหมดเลยอ่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับมันอาจจะทำให้เราใช้เงินเกินตัวไปได้ดังนั้นผมว่าเรื่องแรกอ่ะลองกลับมา track ดูไหมว่าเฮ้ยวันนี้ฉันใช้เงินตามอารมณ์เกินไปหรือเปล่าย้ำอีกทีนะครับผมว่าการใช้เงินตามอารมณ์มันไม่ได้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใช้แบบพอเหมาะพอควรแต่ส่วนมากที่มีปัญหากันเพราะว่าใช้เกินกว่าที่มันจะสามารถรับผิดชอบไหวอันนี้จะเป็นปัญหาครับซึ่งแน่นอนวิธีแก้นะเราคุยกันไปหลายครั้งแล้วว่าเราอาจจะต้องมานั่งทำความเข้าใจกับตัวเองจริงๆครับว่าอันไหนเป็นสิ่งที่เราต้องการจะใช้หรือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ฮะต้องการกับจำเป็นไม่เหมือนกันเนาะจำเป็นก็ใช้ว่า need เนาะภาษาอังกฤษต้องการก็ใช้ว่า want นะครับดังนั้นแล้วสิ่งที่เป็น need แต่คุณอาจจะต้องซื้อมันก่อนอ่ะโอเคแต่ want ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้นะครับซื้อได้แต่ก็ต้องมาดูความพร้อมด้านการเงินด้วยว่าเฮ้ยวันนี้ความพร้อมด้านการเงินของฉันดีไหมเดือนนี้ฉันตึงมือหรือเปล่านะครับหรือใครจะแบบแบ่ง budget ให้ชัดๆไปเลยก็ได้นะว่าเฮ้ยเดือนนี้ฉันซื้อของเปย์ตัวเองได้แค่ สี่พัน ห้าพัน เกินนี้ฉันไม่ซื้อแล้วนะครับหรือถ้าใคร budget น้อยกว่านี้ก็ drop ลงมาได้นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยได้เรื่องที่สองครับก็คือไม่มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนเลยว่าจะเก็บเงินไปเพื่ออะไรจะแก้หนี้ไปทำไมหรือทำไปเพื่อใครอะไรแบบนี้ครับฟังดูดราม่าหน่อยๆนะครับแต่ว่าเออมันก็จริงนะลองคิดภาพว่าถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะเก็บเงินไปทำไมหรือไปเก็บเงินไปเพื่ออะไรแบบนี้ครับมันก็เหมือนกับการเดินป่าโดยที่ไม่ได้เอาเข็มทิศไปด้วยครับเดินซีซัวเดินหมุนไปหมุนมาสุดท้ายกลับมาที่เดิมซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นผมว่าการมีแผนการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะการมีเป้าหมายก็เป็นเรื่องดีครับหรืออย่างแย่ๆที่สุดคุณไม่รู้จะเก็บเงินเพื่ออะไรใช่ไหมฮะลองตั้งเป้าว่าเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อตัวคุณเองดูนะฮะเห็นไหมเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเพื่อตัวคุณเองดูวันใดก็ตามที่คุณมีปัญหาเรื่องการเงินหรือสมมติงานที่คุณทำมันหายไปแหล่งรายได้คุณมันหายไปอย่างเงี้ยคุณจะได้ไม่เครียดเกินไปคุณจะมีเงินสำรองพอที่จะเลี้ยงดูชีวิตตัวเองได้นะครับเป็นเรื่องที่อยากให้ไปทำนิสัยที่สามครับก็คือไม่เคยมีการ record หรือว่าจดบันทึกพวกรายจ่ายต่างๆที่เราใช้จ่ายออกไปนะครับอันนี้จะสอดคล้องไปกับข้อหนึ่งเนาะว่าถ้าไม่จดมันก็เหมือนกับการใช้จ่ายด้วยอารมณ์ตลอดเวลาซึ่งไม่ healthy ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับผมแนะนำว่าเราก็พยายามจดหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าการจดมันยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเกินไปเนี่ยผมใช้วิธีนี้ครับคือการแบ่ง budget เป็นสัปดาห์นะครับเช่นว่าสัปดาห์นี้ผมโยนเงินให้ตัวเอง ห้าพัน บาท ใช้อะไรก็ได้อะให้มันอยู่ใน ห้าพัน เนี่ยอ่ะแบบนี้ก็ได้ถูกไหมฮะเป็นไอเดียแต่ถ้าจะให้ดีผมว่าการจดเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างดีนะจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จะไปจดที่ไหนขี้เกียจพกสมุดก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับเพราะว่ามือถือทุกท่านนะครับสามารถจดบันทึกได้อยู่แล้วซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆนะฮะอยู่ที่ว่าจะทำไม่ทำแค่นั้นเองนะครับผมให้เรียกว่าให้ไอเดียแบบนี้ครับ ถ้าตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันมาไม่รู้นานแค่ไหนนะครับเรารู้สึกว่า เรายังควบคุมการเงินไม่ได้เลยอะลองไปทำดูนะครับจดรายจ่ายที่คุณจ่ายออกไปอะลองทำดูแค่สองอาทิตย์ก่อนก็ได้ ไม่ต้องทำนานครับทำสองอาทิตย์ก่อนผมเชื่อมั่นมากๆว่าพอคุณทำสองอาทิตย์ปุ๊บคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเงินฉันเนี่ยมันหายไปกับค่าอะไรบ้างฉันปาร์ตี้เยอะฉันไปเที่ยวเยอะหรือฉันซื้อ gadget บ่อยพวกเนี้ยคุณจะรู้แล้วว่าเงินอ่ะมันไหลไปจากอะไรพอคุณรู้แล้วไงต่อครับคุณจะสามารถแก้มันได้ตรงประเด็นมากๆครับจะได้ไม่ต้องมางงว่าเอ๊ะเงินแต่ละเดือนมันหายไปไหนลองทำดูนะครับรับรองว่าดีขึ้นแน่ๆข้อสี่ครับเราอาจจะยังผัดวันประกันพรุ่งอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออมหรือว่าการลงทุนนะครับแบบไม่ทำสักทีเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันนะครับคือผมอะชอบพูดใช่ไหมครับว่าการเก็บเงินให้ได้ไม่ว่าจะล้านหรือสิบล้านเนี่ยมันเริ่มจากร้อยบาทแรกพันบาทแรกที่คุณเริ่มต้นทั้งนั้นถ้าไม่มีร้อยบาทหรือพันบาทแรกคุณไม่มีทางไปถึงล้านหรือสิบล้านบาทได้แน่ๆนะครับดังนั้นเช่นเดียวกันวันนี้ถ้ารู้สึกว่าอยากจะเก็บเงินเริ่มเลยครับวันนี้ที่ฟังคลิปฟังเสร็จปุ๊บใจฮึกเหิมโอน หนึ่งพัน แยกไปเก็บเลยก็ได้เนี่ยคือการเริ่มต้นแล้วถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่ได้เดินทางสักทีนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะมัวแต่จ้องจดจดจ้องจ้องไม่ได้เริ่มเดินทางสุดท้ายแทนที่จะค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยเดือนไหนเหลือเยอะเก็บเยอะเดือนไหนเหลือน้อยเก็บน้อยทำน้อยก็ดีกว่าไม่ทำจริงไหมครับดังนั้นแล้วอย่าเอาแต่จดจดจ้องจ้องนะครับผมคิดว่าการเริ่มเลยเนี่ยและเป็นการเริ่มที่ไม่เสียหายด้วยนะมันเป็นเรื่องดีนะครับการลงทุนก็เช่นกันนะครับถ้าใครรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยอันนี้ก็จ้องตั้งนานไม่ได้ลงทุนสักทีอยากให้รีบคิดแต่ลงทุนอาจจะต้องมี detail นิดนึงนะครับวางแผนประเมินความเสี่ยงสักนิดนึงแล้วก็ลองเริ่มเริ่มเท่าที่ความเสี่ยงที่เรารับไหวแบบนั้นนะครับมันจะเป็นตัวสตาร์ทที่ดีมากๆที่จะทำให้เราไปถึงเป้าใหญ่ๆของเราครับข้อห้านะครับก็คือไม่มีวิธีหรือไม่มีแผนการในการบริหารจัดการหนี้ที่เหมาะสมนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังเจอกับปัญหาหนี้ที่ค่อนข้างรุงรังแล้วก็รุมเร้าเยอะมากๆนะครับคืออยากจะบอกว่าการจัดการหนี้มันก็มีวิธีมีขั้นตอนแล้วก็มีกระบวนการที่ชัดเจนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าสมมติมีหนี้ สี่ห้า ตัวใช่ไหมครับเอาจ่ายนู่นจ่ายหนี้ซีซัวไปหมดสุดท้ายไม่มีหนี้ตัวไหนเคลียร์ได้สักอันนะครับแล้วเผลอๆก็อันนี้ไม่ไหวก็หยุดจ่ายไปดื้อๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นหนี้เสียก็มีเยอะแยะไปนะครับเคสบุกนี้ดังนั้นแล้วผมว่าการบริหารจัดการหนี้ก็ควรจะต้องเข้าใจกระบวนการที่ถูกต้องด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยได้นำเสนอเนาะขั้นตอนการเคลียร์หนี้ที่ผมว่ามัน เข้าใจได้ง่ายเรียบง่ายนะครับมีสองวิธีหลักๆแล้วกันที่ที่เคยเล่าให้ฟังก็อาจจะมี snowball method วิธีการหิมะถล่มกับ avalanche method นะครับ ก็ สอง วิธีนี้มันเป็นวิธีที่ผมว่าเรียบง่ายเอาไปปรับใช้ได้ อธิบายเร็วๆครับ Avalanche Method เนี่ยเป็นวิธีการแก้หนี้ที่เริ่มจากดอกเบี้ยหนี้ตัวไหนดอกเบี้ยเยอะไปเคลียร์หนี้ตัวนั้นก่อนอ่าไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนหมด ส่วน Snowball Method ไอ้ลูกหิมะกลมๆเคยเห็นใช่ไหมครับที่มันจะกลิ้งลงไปเรื่อยๆตอนแรกลูกเล็กพอกลิ้งไปลูกมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น วิธีการ Snowball Method เนี่ยเป็นวิธีการที่เริ่มเคลียร์หนี้ที่ตัวเล็กสุดก่อนแล้วก็ค่อยไล่ลงมาไปจนถึงตัวใหญ่สุด สอง วิธีนี้มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับวันนี้คงไม่มาเล่าเรื่องนี้แต่ว่าอยากให้ลองไปเข้าใจวิธีการแก้หนี้ที่เป็นระบบมากขึ้น เราจะได้รู้ว่าอ๋อต้องเริ่มจากอันนี้ต้องทำอันนี้อะไรไม่ควรทำอะไรควรทำนะครับวิธีการพวกนี้ผมเล่าไปหมดแล้วอย่างละเอียดด้วยนะครับแนะนำว่าให้ลองย้อนกลับไปดูวิดีโอในช่องได้เลยครับเรื่องที่หกนะครับก็คือเราอาจจะเพิ่มไลฟ์สไตล์หรือว่าขยับรายจ่ายเร็วเกินไปนะครับหรือที่เราพูดว่า lifestyle inflation นั่นแหละครับก็คือเฮ้ยวันนี้รายได้เราอาจจะแค่ สามหมื่น แต่เราใช้ชีวิตเหมือนคนเงินเดือน หกหมื่น แบบเนี้ยซึ่งคำถามคือการที่เราจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นได้เราต้องทำยังไงครับ ก็อาจจะต้องเป็นการกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่จะใช้ของให้มันมากกว่าฐานะที่ตัวเองเป็นนะครับซึ่งโอ้น่ากลัวนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากๆวันนี้เรา เรียกว่าเราพยายามจะสร้างหน้าตาทางสังคมมากเกินไปหลายๆคนแล้วกันนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนแต่ผมเห็นหลายคนเลยนะผมว่าพยายามกันเกินไปนะครับบางอย่างที่เราก็รู้ทั้งรู้แหละว่าซื้อมาแล้วมันจะไม่ไหวซื้อมาแล้วมันจะมีปัญหาแต่ก็ฝืนซื้อฝืนทำเพราะว่ากลัวว่าคนจะมองว่าเราดูไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมอยากบอกว่าจริงๆ คนอื่นน่ะแคร์เราน้อยมากนะครับหรือแทบไม่มีใครแคร์เราเลยด้วยซ้ำนอกจากตัวเราเองนะครับการตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรในชีวิตเราแทบทั้งหมดเราเป็นคนเดียวที่ต้องรับผลสิ่งที่เราทำไปดังนั้นแล้ว อย่า ซื้ออย่าทำอะไรหรืออย่าไปจ่ายเงินเพื่อที่จะทำให้ใครประทับใจหรือทำให้ใครรู้สึก ยอมรับเรานะครับเพราะว่าพวกนั้นมันมันมันเปลือกมากๆสำหรับผมนะผมว่ามัน ไม่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเลยนะครับสมัยก่อนใช่ไหมครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ยคนรวยจริงๆอ่ะเขาจะแกล้งทำตัวจนเนาะแต่ว่าสมัยเนี้ยคนจนจะพยายามแกล้งทำตัวรวยซึ่งฟังแล้วคำนี้มันฟังดูแบบตลกร้ายมากๆนะฮะแต่ว่าผมว่ามันจริงมากๆดังนั้นผมว่าการใช้เงินในระดับที่เราสามารถบริหารจัดการได้ไม่เดือดเนื้อร้อนใจใครย้ำนะครับว่าการซื้อของหรือการซื้อแกดเจิตต่างๆของฟุ่มเฟือยต่างๆไม่ใช่เรื่องผิดถ้าเราซื้อแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองและเรามีความสุขที่จะซื้อเฮ้ยโอเคยูสามารถจ่ายได้เลยแต่การรีบขยับ ไลฟ์สไตล์เร็วเกินไปสร้างปัญหาอย่างแน่นอนนะครับลองไปดูว่าเรากำลังเป็นแบบนี้หรือเปล่าและข้อเจ็ดครับข้อนี้ก็ออกจาก abstract นิดนึงนะครับเขาบอกว่าคุณกำลังมองว่าเงินเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตหรือเปล่าอ่าฟังดูเป็นไงบ้างครับก็ไม่แปลกนี่การอยากได้เงินการอยากรวยมันก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ ใช่ครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับผมนะ แล้วก็เท่าที่ผมรู้จักคนที่เรียกว่าประสบความสำเร็จหลาย ๆ คนมาแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าเงินมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการที่จะทำให้ชีวิตในมิติอื่นของเขามีความสุขมากขึ้น เงินไม่ใช่เป้าปลายทางครับ เงินเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราถึงเป้าปลายทางอื่น ๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หน้าที่การงานธุรกิจ หรือว่าความสัมพันธ์กับเพื่อน ทุกอย่างเหล่านี้มีเงินเป็นองค์ประกอบหลักทั้งนั้น ผมไม่ได้ปฏิเสธเลยครับว่าเงินไม่สำคัญไม่ใช่เงินโคตรสำคัญครับ แต่เงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ผมก็เชื่อแบบนั้นนะฮะพอมาจนถึงวันนี้ผมก็เริ่มเข้าใจว่า เออ ชีวิตเรามันมีอีกหลากหลายมิติให้ไป enjoy นะครับ ถ้าเราเอาเงินเป็นเป้าหมายทั้งหมดของชีวิตมันคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือ วันนี้เราก็จะวิ่งหาแต่เงิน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  โอเค ถ้าใครมี enjoy มีความสุขแบบนั้น ก็ก็ไม่เป็นไรนะ แต่สำหรับผมผมคิดว่า ไม่ใช่ว่ะ สำหรับผมผมว่าการที่เรามีเงินประมาณหนึ่งก็อาจจะไม่ต้องไม่น้อยมากนะครับ ต้องมีมากประมาณหนึ่งแหละ มีประมาณหนึ่งอ่ะมันคอย support ชีวิตเราได้ในหลากหลายมิติ และทำให้เรากล้าทำหรือกล้าไปผจญภัยในเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยกล้าเลยก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันคือความสุข มันคือชีวิตที่มันครบถ้วนมากๆนะฮะ ก็ข้อ เจ็ด นี้ผมว่ามันค่อนข้าง abstract นิดนึง เอาไว้เป็น choice สุดท้าย แต่ว่าการมาตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้ ผมว่ามันก็ดีนะ หลังๆนี้ผมก็ชอบนะครับในการมา self reflection นะครับ เอ่อก็คือการมาคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยคุณไอคนเนี้ยผมเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ เรื่องที่เราเคยอยากได้วันนี้เรายังอยากได้อยู่ไหมนะครับวันนี้ความคิดเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า การที่เราตกผลึกกับตัวเอง self awareness หรือการรับรู้ตัวเองแบบนี้ผมว่ามันจะทำให้การเดินทางวันนี้และในอนาคตเนี่ย เราไม่หลงทาง อย่างน้อยเรารู้ว่าที่เรากำลังจะเดินไปอ่ะ เราอยากไปจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะฮะผมว่ามันเป็น เจ็ด พฤติกรรมแล้วกันที่อาจจะทำให้วันนี้คนยังติดวังวนอยู่ในเรื่องปัญหาการเงินอยู่ดี ทั้งๆที่รู้สึกว่าโอ้ก็ขยันก็อดทนแล้ว แต่ทำไมยังมีปัญหาลองมาเช็คดูครับว่ามีพฤติกรรม เจ็ด ข้อนี้หรือเปล่านะครับก็ใครที่เป็นข้อไหนก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ หรือใครมีพฤติกรรมอะไรที่รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราเคยแย่มาก่อน พิมพ์มาบอกเพื่อนๆกันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่อยู่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายพอดแคสต์นี้นะครับหวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะฮะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ